สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเด้อมื้อนี้ครับผม มื้อนี้ผมสินำเสนอ ก้อยเห็ดตาโล่แม่นอยู่บ่ เอาใส่ปลาแดกพร้อมบ่ครับ
เออ
อยู่บ้านพานหอยครับผม
เรียกว่าเฮ็ดขนมเนี่ยกูว่า
แม่นอยู่บ่ นี่ครับเห็ด เด้อครับนี่ เห็ดตาโล่เขาเอิ้น <laughs> คือยังตาคนนี่ไหมครับ คือบ่ครับผมว่า คือนะเพียน
อืม จิ้มมึงได้อยู่บ่
กินแหน่เพียน
ว้ายมันน่าเกลือ
นี่ครับยืดน้ำกันนี่แหละครับ <laughs> สามซอครับมื้อนี้ อยู่บ้านพันหอยครับผม หนึ่งเขาเพี้ยน
หนึ่งเขาครับหนึ่งเขา
ครับผม เดี๋ยวว่าเฮ็ดหน้าผู้เดียวติโอ้เก่งๆครับผม เดะๆเด้อเพื่อน <laughs>
เดี๋ยว
โอ้ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ
เราตามหาเลยบ่
เอาถามหาเลย เป็นนัว มันก็คืออีหลีเด้อครับเนี่ย มันสิยำกรึดกรึดกรึดดีมัน อยู่น้ำปลาน้ำดงบ่ครับเนี่ย คืออยู่น้ำนี่
อยู่น้ำห้วยข้างห้วย
โอ้อยู่น้ำขางห้วย
ทั่วเพชร
โอ้ยรสจัดเลยครับ ผมกับเคยซิมอยู่ครับเที่ยนึงแต่ว่า มื้อนี้อยากกินใหม่อยู่ครับมันเป็นแซ่บๆนะครับแซ่บดีเฮ็ดก้อยส้มๆคือจั่งก้อยนั่นล่ะครับก้อยเห็ดขมเหมือนกันนั่นแหละ มันเป็นกรึดๆนะครับ
ว่าเลยนี่บ่
ซอยเลยล่ะครับ แบบสดๆเลย
อีหลีบ่มาบ่
เดี๋ยว ใส่ผักแพรวบ่เข้ากันอยู่บ่ฮึจัก บ้าหลาย
เอาไหมคนไหนจิ้มน่ะ
เอาละบ่วิน
เออ ใส่อีกเบิดล่ะ
บอก คนก่อนครับ
เรียกไว้ของหวานนี่เรียกว่า
แม่นอยู่ เห็ดของหวานนะครับก้อยเห็ดโคนตาโล่ครับผม ได้การอยู่เด้อครับ
ที่มันเริ่มเค็มจางเลย ว่าที่ผมป่วยอยู่ เอา
โอ้แต่แซ่บไปเลยครับ เคยกินบ่นั่นแหละครับเห็ดตาโล่ นะใส่ปลาแดกพร้อมเด้อครับ ซิมสองลูกเลยครับโอ้บ่ ลูกเดียวพอซั่นครับมันใหญ่โพด <laughs> ครับ ถึงเลย จางครับ จางนิดๆ เยี่ยมครับ ก็จะจางไม่จาง มันยำดุดๆดุดๆดีขึ้นอย่างเดียวครับ แซ่บๆ กินอีกเทียบกันครับ มันก็ยังเห็ดขมเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ช่วงนี้พายุเข้าครับผมฝนตกแต่เมื่อเช้าเลยครับมันจนว่าค่ำเลยครับตอน ฝนตกครับ พายุเข้า ตกแต่เมื่อเช้า เข้าอยู่นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้บรรยากาศถ้าไผมีคู่ก็ เขาเอิ้นว่างได้แล้วครับ มามาครับกิน
เจ้าที่เขามาเราอยากรู้ไหมที่เขา
นี่กินนี่ดอกได้ไหม
กินในดอก เด้แม่เพียน ฝนตกครับตกแต่เช้าพายุเข้าอย่างคักเลย
ออกกล้อง
อยากออกกล้องอยู่แล้วครับน้องเขิน
ก็มันออกมาทางเดียว
มันอยู่มักอยู่น้ำห่วยไหมครับขอบห่วยหัว นี่ไหมครับ
อากาศเย็นเนาะ
โอ้หนาวหนาวครับ เพลงอะไรล่ะเพี้ยนเขาว่ามีคูณ ฮะ
โอ้ยนอนกอดกันเราด้วย
บ้าวบรรยากาศฝนตกตีจังได้แล้วครับ
แดงแดงแดง บ้านมือของการนะแดง
บ่ ได้ล่ะ นี่ครับ เอาอยู่กับเพี้ยน
ตัดกลุ่มท้อง
บ้าว แบบนี้ครับ
เราเป็นอย่าง
นี่ไงเยี่ยมเนอะ
นี่หวาน
ลวกข้าวหอนใครอยู่ขาแจ่มเลย
คุณเป็นหลอกให้แกนี่ แม่แม่ โอ้พานปีมาแล้วครับ ไอ้
นี่ขา
กินกัน เป็นมาพานหอยมาขามันแสบครับ มาแม่ แซ่บดีครับ มา
อย่า
หว
วันได้
เอาเลยครับมา พาเป๋มาแล้วครับ มือซอย แห่งกาฬสินธุ์มาแล้วครับ
ไหวลำได้บ่
เล่นยังนะครับ หิวเข่าอ่ะ
ไก่ครับ
แซ่บดีเกิน
ไก่ลำไยที่
ก้อยลำไยครับ อากาศดีเว้ย
ไม่เจอทาง
ยังไงล่ะเพื่อนเฮานอนกอดกันพุ่นแล้วเนาะเพื่อน
มันก็บอกกลางวะ
อืม
ไม่เป็นไรวะ
เขาจิ้มมาบ่น้ำดอก
เจ้าเรียกเลยอ่ะ
แล้วเขาเห็นน้ำมันกอไผ่น้ำต่างไป เป็นก็โบกกลางเขา
เดี๋ยวกันนะ
นี่แหละครับเห็ดตาโล่
ว่ามันเอาน้ำไปจิ้มหรอ
อันซื้ออีกอย่างหนึ่งภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ
ไปหามเงามันน่ะเนาะข้างลงห้ามบอก
เป็นหยัง
อ้างหนึ่งห้างเหรอคืน
เหงานอนคนบ่หลายเหรอวะ
เงินคน ใส่ลำไย
นะครับ ร้านหอย เขียนสงกรานต์ครับผม13 เมษายน เมืองซอยกาฬสินธุ์
เจ้าย่าน
ได้การอยู่ครับแซ่บ อันนี้ เดี๋ยว
ไม่กินให้เอาไปต้มเหมือนกันเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตามช่องคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ซื้อมานะ
คลิปนี้ที่ ให้กินให้ส้มให้เบิ้งซ้ำนี่ครับนี่แหละครับก้อยเห็ดตาโล่ ขอบคุณหลายๆครับนะครับมันก็แซ่บอยู่เด้
คือว่าคนไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยคนนี้คนไม่ค่อยเห็นนี่
นั่นแหละครับ
ไม่ค่อยจัดนี่
มันกินของแปลกเลยครับ ก็จะพานหอยกินประจำอยู่ครับเพราะเป็นหยังครับ
ถ้าเคยไปหาหมอ
เป็นก้อยกินประจำทั้งสิ้นแหล้วครับ และโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ
พูดเลย